สวัสดีค่ะ ชื่อพริงชุติยาเจรกุลค่ะ เป็นมิสแกรนด์อุบลราชธานีค่ะ ก็ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่ามหาวิทยาลัย เอ แบค ค่ะ คณะนิเทศศาสตร์สาขา Communication Art Production Media Production ค่ะ แล้วก็สัดส่วนนะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ค่ะ น้ำหนัก สี่สิบเก้า ค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ก็ผลงานที่ผ่านมาล่าสุดเลยนะคะ ก็เดินแบบของ Best Express ค่ะ รอบ finale กับทีมเอ่อ ทีม The Face ค่ะ แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของแบรนด์ Super Dye ค่ะ แล้วก็มีแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆค่ะ ส่วนส่วนความสามารถพิเศษนะคะ ชอบที่จะเขียน logline ทำเป็น director ค่ะ ส่งผู้กำกับยื่นทำหนังค่ะ แล้วก็ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นชอบทำยูทูบเบอร์ค่ะ ชอบรีวิวของ แล้วก็รับรีวิวสินค้าทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ชื่อพิงชุติยาเจรกุลค่ะ มิสแกรนด์อุบลราชธานีค่ะ character ของพิงนะคะ ใน real life ก็คือจะเป็นคนที่ห้าวๆไม่ชอบใส่ส้นสูงค่ะ ชอบใส่รองเท้าผ้าใบค่ะ แล้วก็ความฝันของพิงเลยนะคะ เมื่อพิงโตขึ้นเนี่ยพิงอยากที่จะเป็นดาราค่ะ แต่ว่าก็มีผู้จัดการบางช่องมาทาบทามแล้วค่ะ ให้เซ็นสัญญา แต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยหนูยังเด็กอยู่ แล้วก็คิดว่า performance ในด้านเรื่อง life performance ยังไม่ดีพอค่ะ อยากที่จะ active ตัวเองเรื่องการเดินการเต้นการเรียนการแสดงมากกว่านี้ค่ะ แล้วก็อยากที่จะเป็นดาราเพราะว่า อยากที่จะ improve yourself แล้วก็ go up to be the stronger woman ค่ะ
Stronger Woman ทำไมจะต้องต้องเป็นดารา
เพราะว่าผู้หญิงที่สวยเนี่ยต้อง acting ได้แล้วก็มีความพร้อมค่ะ ผู้หญิงที่สมัยนี้เนี่ยน่าจะเป็นดาราได้แล้วก็เรียนเก่งทำงานเก่งนี่คือ perfect girl สำหรับพิงค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
จ้ะมองกล้องนะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย
จ๊ะ มองกล้องโปรไฟล์ไป ทางนู้นค่ะ มองไปทางนู้น
ซ้ายหรืออ่ะ
เออ
ขวา
เห็นผู้ชายที่ชอบสิ
มองคนนี้ เออ
<laughs> เออ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะติยาเจร
เรียบร้อยจ้ะ
อ่ะคนต่อไป
กุลค่ะ ก็ พิงเนี่ยหลายๆ คนอาจจะคิดว่าในคอมเมนต์เนาะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยบ้านก็มีฐานะอยู่แล้วมาเป็นนางงามทำไมทำไมไม่อยู่บ้านเฉยๆใช้ตังค์พ่อแม่ไป แต่หนูจะบอกทุกคนว่าในความที่บ้านมีฐานะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแบเงินแบแบมือขอตังค์พ่อแม่นะคะ ผู้หญิงยุคใหม่เนี่ยต้องเป็น working woman แล้วก็ study hard and work hard พิงเนี่ยของทุกอย่างที่พิงจะซื้อคือพิงไม่ใช่แบมือขอตังค์พ่อแม่ทุกบาท แต่ละอย่างที่พิงจะซื้อเนี่ยพิงต้องขอป๊าว่าป๊าป๊าครึ่งหนึ่งเนี่ยพิงขอออกให้ได้ไหม ป๊าก็บอกว่าโอเคได้ แต่ถ้าวันไหนพิงไม่มีจริงๆเนี่ยอย่างโทรศัพท์ที่พิงใช้อยู่ตอนเนี้ยคือเก่ามากเลยแล้วก็อยากเปลี่ยนมากเลยแต่ไม่อยากขอตังค์พ่อแม่ไม่อยากให้พ่อแม่จ่ายให้ตลอดเลยไม่อยากเป็นเด็กไม่แดกไม่อยากเป็นเด็กไม่อยากให้ไม่อยากให้พ่อแม่มา support ทุกอย่างพิงก็พยายามเก็บตังค์แล้วก็ไป cast นั่น cast นี่แล้วก็ทำงานของตัวเองเพื่อที่จะให้แชร์กับพ่อแม่ใน budget ที่เราอยากได้ค่ะของแต่ละอย่างค่ะ แล้วก็พิงเนี่ยในฐานะที่เราไม่ได้ลำบากแต่ทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยเราก็ได้มาด้วยความยากลำบากพิงก็เลยอยากที่จะเป็นตัวแทนเยาวชนเนี่ยทำเพื่อสังคมค่ะพิงชอบที่จะไปช่วยเหลือผู้คนอย่างเช่นบ้านพิงเนี่ยโดนอุทกภัยค่ะน้ำท่วมค่ะพิงก็รวมคนเนี่ยช่วยให้เขาเนี่ยมาแพ็คของแล้วก็เอาไปแจกเข้าไปในพื้นที่นั่งเรือเข้าไปแล้วก็ไปช่วยหมาที่ติดอยู่บนหลังคาไปช่วยเขาออกมาแล้วก็ช่วยคนยากลำบากคือหนูชอบทำมากเลยค่ะ
อ่ะโอเคแล้วความสุขของเราคืออะไร
ความสุขของหนูคือการได้ช่วยเหลือคนอื่นค่ะแล้วก็ได้เที่ยวค่ะ
ไม่จริงเนี่ยไม่เชื่อ
จริงค่ะก็
ความสุขแบบเอองั้นมาทำไมอ่ะ
อ๋อ ก็
ความสุขของเราดิไม่ต้องพูดให้สวย
ความสุขของหนูคือการได้ ความได้ที่การได้
เอางี้ดีกว่าน้องๆอีกสี่คนที่เหลือห้าไม่ต้องพูดคำสวยๆพี่เจอนักแสดงเยอะมากนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาตัวเราของเราออกมามันจะได้ไม่ต้องงง
ชอบเที่ยวค่ะ
ไม่ต้องเอาที่ซ้อมมาพูดหน้ากระจกไม่ต้อง
ได้ค่ะ
ไม่ต้องไปเป็นคนอื่นเพราะการเป็นนักแสดงวิธีคิดจะไม่เหมือนนางงามนะครับหนูต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนคือเอาตัวสันดานของเราออกมาให้มากที่สุด
ได้เลยค่ะ
คำว่าสันดานมันมีทั้งดีหรือไม่ดีไม่ได้แปลว่าสันดานไม่ดีจะเป็นนักแสดงไม่ได้นะครับเอาตัวออกมาให้ดีให้ให้มันชัดที่สุดนะพี่ไม่ต้องการคำพูดสวยๆอ่ะพี่เจอเยอะแล้วนะครับตัวจริงเราเป็นยังไงนั่นคือสิ่งที่อยากรู้เรามาดูด้วยกันว่าเฮ้ยพี่กำลังจะบอกว่าในสิบคนนี้เนี่ยแม้ว่าเราต้องเลือกหนึ่งคนหรือสามคนในวันนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าหนูเอาตัวออกมาเยอะๆเนี่ยพี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้โปรดิวเซอร์ผู้กำกับเนี่ยเขาก็ต้องมาบอกพี่ณวัฒน์ได้ว่าเฮ้ยพี่ณวัฒน์คนนี้น่าสนใจสำหรับโปรเจกต์อื่นๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนั้นมันจะไม่เหลืออะไรเลยเพราะจะไม่เห็นอะไรเลยนะเอาแบบนั้นลูกโอเค
ได้ ค่ะ ความสุขของพิงนะคือการได้แต่งตัวค่ะเพราะว่าพิงชอบมากเลยหลายๆคนเนี่ยจะตั้งแฮชแท็กพิงว่าเป็นผู้นำแฟชั่นค่ะทุกๆคนเลยจะมาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมพิงว่าเนี่ยผู้นำแฟชั่นมาแล้วเพราะว่าเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแบบ street มากเลยแล้วก็แต่งได้ทุกแนวเลยค่ะแล้วก็ความสุขอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะคือการได้เที่ยวรอบโลกค่ะเพราะว่าพิงน่ะชอบขอแม่ไปเป็น student exchange ค่ะทุกๆปีพิงจะต้องไปเที่ยวต่างประเทศค่ะชอบมากๆเลยค่ะ
โอเคอ่ะสมุทรสงครามมาเลย
ค่ะ
เดียวอ่ะลูกอ๋อเหรอโอเคเอา
ฮัลโหลเดี๋ยวอีกสองวีออกมาเลยนะหมอเป้งที่รักคึกคึกคักคักทะลุมาเลยอีอีคิคิคึกคักทิวเขาแกมาทำไมเนี่ยเป้งกลับฟินแลนด์กันไปเลยนะกลับไปเลยอะไรฉันไม่ได้เป็นไรฉันไม่ได้ป่วยฉันโอเคดีแล้วเนาะเป้งเนาะก็แค่โดนไฟแล้วแบบสายตามันก็มัวน่ะไม่เป็นไรหรอก
โอเคโอเคจ้ะโอเคจ้ะหมอเป้งดีจ้ะ
อ่ะคนแรกค่ะ ขอแสดงความยินดีกับอุบลราชธานีค่ะ คนที่สองนะคะ เอาชิดตัวชิดตัวกันสิลูกอ่า